เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โหท่านสุดยอดไปเลยโอ้โหคาถานี้สุดยอด
ท่านผู้ชมดูดิท่านผู้ชม
ปอตา
สปาร์ตาเตี่ยมึงดิจิ้มหน้าไหม
อืมท่านนะครับผมอยากบอกนะครับความรู้สึกตลอดเจ็ด อี พี ผมจะต้องกล้าพูดมันให้ได้ผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกม Waltz of the Wizard ซึ่งก็บอกเลยว่านี่อาจจะเป็น อี พี สุดท้าย อี พี ที่เจ็ดของเรา skully นี่จะเป็น อี พี สุดท้ายของเราใช่ไหม
อืมน่าจะใช่มั้งครับแต่มันก็ดีแล้วดิฮ่าฮ่าฮ่าเพราะว่าผมจะไม่ได้โดนท่านกดน้ำโอ้ เงียบอย่างนี้หมายความว่ายังไงโอ้ท่านไม่นะท่านไม่ไม่
ไม่ฉันจะจับแกมาจุ๊บต่างหาก ขอบคุณนะที่เรามีในเวลาร่วมกันมาโดยตลอด แกเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์เจ้าหัวกะโหลก
โอ้ท่านผมก็คิดถึงท่านเหมือนกันครับตลอดเวลาที่เราเล่นทุกอย่างด้วยกันมาผมมีความสุขแล้วก็เจ็บปวดในเวลาเดียวกัน ผมรักท่านครับ
ฉันก็รักแก skully
อะไรครับ
มึงไปนู่นเลยไป <laughs> หน้าอย่างกูดีนะ <laughs> จะมาเศร้าไอ้โง่ โอเค skully เรากลับมาเล่น Easter egg เหมือนเดิมที่เราเล่นค้างเอาไว้
โอเคครับท่านตะกี้เกือบจะซึ้งแล้วเชียวผมคิดว่าท่านพูดจริงนั่นน่ะ
ใช่อยู่แล้วฉันพูดจริงๆแหละแต่ฉันไม่ใช่เป็นคนที่โศกเศร้าอะไรขนาดนั้นแล้วฉันก็สงสัยด้วยว่าไอ้ตู้นี้มันทำอะไรได้ skully บอกมาสิ
อืมตู้นั้นเหรอครับ
ใช่แล้ว
โอ้ตู้นั้นมันเก็บไสยเวทไว้มากมายอุปกรณ์เวทมนต์ต่างๆผมคิดว่าการที่เราทำ Easter egg นี้ผ่านได้ผมว่าเราจะได้เปิดประตูนี้อย่างแน่นอนครับท่าน
เจ๋ง
โอ้ท่านครับทำไมกดหน้าผมแบบนี้เล่าโอ้ผมทำอะไรผิด
มึงไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกคนดูเขาชอบกูเลยทำแค่นั้นเอง แล้วต่อมา skully เราค้างกันอยู่ที่ตรงไหนนะ
โอ้เราค้างกันอยู่ที่ที่ท่านไปแกรนด์แคนยอนครับ
อ๋อดีใช่ไหม
โอ้ท่านโอเคงั้นเราก็ไปด้วยกันเลยนี่ใช่ไหมท่านแกรนด์แคนยอน
อ่ะเอาล่ะ skully ไปด้วยกันเออไปด้วยกันไหมมันไปกับเราไหมไปไหมมันไม่ไปนะครับโอเคไม่เป็นไรเราจะ อืม นี่โอเคมันแปลว่าเออแก้วแก้วเซมุกบักนาวแล้วก็ซิมเบิงมันแปลว่าอะไรวะ
เสียงกามกระทบและเสียงกระดูกสั่นไหวสีหมองคล้ำแต่
แต่ไม่ได้ทำจากหินเหรอหมายความว่ายังไงวะเฮ้ย skully ฉันไม่เข้าใจเลยว่ะมันหมายความว่ายังไงวะถ้าที่ฉันจำมาได้นะเสียงกรามกระทบและเสียงกระดูกสั่นไหวสีหมองคล้ำแต่ไม่ได้ทำมาจากหิน
อืมน่าจะหมายถึงหัวกะโหลกเหมือนผมแหละมั้งครับ
อ้าวงั้นแกก็คือคำใบ้อันต่อไปเหรอ skully
แต่มันไม่ใช่ผมยังไงเรา มันคือเจ้าหัวกะโหลกที่อยู่ตรงนู้นนั่นน่ะท่าน
ตรงนั้นใช่ไหม
อืมใช่แล้วครับใช่แล้ว
โอเคฉันจะไปหยิบมันยังไงเออลองใช้คาถา
Bring me that Bring me that Bring me that Bring me that
เฮ้ยกูละเกียดสำเนียงกูจริงๆเลยทำไมสำเนียงกูใช้ไม่ได้วะ skully กูจะไปของนั้นได้ยังไงเนี่ยอ่ะโยนแม่งเลยเออโยนมึงแล้วกันโยนได้ไหม
โอ้ท่านจะทำอะไรนะ
นี่ไงโยนเออเฮ้ย โดนอยู่ว่ะแต่มันไม่ตกว่ะ skully เอาล่ะงั้นใช้พลัง fireball แล้วกันโอเค fireball อาจจะอืม เออเฮ้ยจะตกแล้ว skully อีกนิดเดียว skully ตกมาแล้วเออมาแล้วมาแล้ว skully คำใบ้ต่อไปใช่ไหม
โอ้น่าจะใช่นี่แหละก๊อปหน้าผมมาเลย
อ่ะเอาล่ะ skully ไหนลองอันนี้ดูดิโอ้โหมันอยู่ข้างในว่ะ skully โอ้อันนี้ยากเลยเออมันมันบอกว่าอืมเขาทำให้ฉันเหมือนเขาฉันดูเหมือนรางวัลแต่ฉันอ่า I am fake ฉันคือของปลอมถ้ามีใครสักคนจับมันเขย่าหมายความว่ายังไงวะกูงงว่ะ
เออผมก็งงที่ท่านอ่านเหมือนกันครับเออท่านจากที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะหมายความว่าเขาทำให้ฉันเหมือนเขาฉันดูเหมือนรางวัลแต่ฉันเป็นของปลอมของจริงกำลังนั่งไม่มีชีวิตชีวาฉันเพียงแค่ต้องการให้ใครสักคนเขย่าฉันเหรอ
หมายถึงแกหรือเปล่า skully แกดูเหมือนเจ้าตัวนี้แต่แกคือตัวจริงของหัวกะโหลกนี้ไอ้นี่คือของปลอมหรือเปล่าเออน่าจะใช่แล้วแกไม่มีชีวิตชีวาใช่ไหม skully ความจริงแล้วเนี่ยชีวิตแกมันน่าเบื่อหน่ายใช่ไหมแกเป็นโรคซึมเศร้าปะเนี่ย
อืมไม่นะครับ
เขย่า
เอ๊ะโอ้โอ้ท่านเอามันน่าจะไม่ใช่นะท่านโอ้โหไอ้ห่าเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอาแม่งใช่เฉยเลยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตัวแกปลดกุญแจออกมาว่า skully ดูดิ ดู
โอเคท่านผมว่าเราไปเปิดประตูนี่กันเลยดีกว่าด้วยกุญแจนี้ที่ท่านคายออกมาจากตัวผม
โอเคเอาละกูจะเปิดแล้วนะน่าตื่นเต้นว่ะจะมีอะไรอยู่ข้างในดีวะอ่ะจึ๊บอ่ะเวทมนต์เปิดอึ๊บโอเคว้าว skully มีของสายเวทเต็มไปหมดเลยนี่มีไม้กระทาแฮร์รี่ด้วยมีหมวกโจรสลัดอ่ะ skully ใส่มาหน่อยว้าวแกหน้าตาดูดีนะเนี่ยโอเคแล้วก็มีหมวก gladiator ด้วยหมวกนักรบอ่ะใส่หน่อย
โอ้ผมคือนักรบครับ
นักรบเตรียมดิแล้วก็โอ้หมวกสปาร์ตันเออ
โอ้ I am Spartan
สปาร์ตันเตรียมดินี่แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยหมวกนักมายากลเหรอต้องใช้กับไม้มายากลหรือเปล่าอันนี้ไม้นี้ทำอะไรได้วะเนี่ยมันมีไม้สายเวทด้วยอ่ะดูเดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ดูนะ skully
เอออัมมปัจชเยอัมปตเถเถนาโอ้ท่านท่องคาถาบ้าอะไรวะน่ะ
อ้าวไม่เคยฟังเหรอ
อปดิโชโตตึมตตติตึม โอ้ท่านครับมันคือ
ไม้กระทาเฮลิคอปเตอร์ครับท่าน ไม้กระทาแฮร์รี่พอตเตอร์ครับท่านเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะลองปล่อยดูนะ skully มาดูกันหนึ่งสองวิงการเดียมเรดิโอซ่า ว้าวเจ๋งว่ะเอ็กซ์เพรสโซพอสตานูม skully เอาเฮียกูทำ skully ตาย skully แล้วนี่ล่ะอีกอันนึงนี่ไม้กระทาอะไรวะเนี่ยโอ้ท่านผู้ชม มันเอาไว้ควบคุมวัตถุ ดูดิวัตถุลอยเลยนะครับเออเอาปึ๊บนี่จงรอย จงรอยฮึบจงลอยอ๋อโอเคเข้าใจแล้วฉันว่าเอาไม้นี้ไปต้มดีกว่าไอ้ไม้นี้มันไร้สาระว่ะมันจะมาให้ของลอยอะไรเลอะเทอะมันต้องไม้นี้เว้ยเอาวอดาเคดับลอยเออเรียบร้อยนะครับแต่
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองหมุนแบบนี้ดูนะครับนะดูดิจะเป็นยังไงเวทมนต์ปุ๊บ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 ไปเวทมนต์อุ้ยดูมันหมุนนี่มันหมุนตามมือเราเลยตูม
เรียบร้อยโอเคเราได้ไม้กายสิทธิ์แล้วอ่ะเอาวางไว้อึ๊บอ่ะแล้วทำอะไรต่อกับชีวิตเนี่ยหมดแล้วเหรอ skully มีแค่นี้เหรอ
อืมน่าจะใช่แล้วแหละครับท่าน
เออแต่ฉันมีอย่างหนึ่งที่สงสัยเว้ย
อืมอะไรเหรอครับ
ฉันสังเกตดูหลายรอบแล้วแกเห็นดวงตานั้นไหมถ้าสมมติฉันยิงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีดนตรีอะไรสักอย่างขึ้นมาดูนะ ดูนะเห็นไหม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 นายเห็นไหมนายเห็นไหมตะกี้นายเห็นไหม
ไม่เห็นจะเห็นอะไรเลย
อ่ะมึงแหกตาดูตั้งใจดูนะเมื่อไหร่ที่เรา ทำให้อันนี้มันเคลื่อนไหวนะครับนี่ดูดีๆปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บดิมันเป็นสัญลักษณ์การตีดนตรีเว้ยมันตะกี้มันมีอะไรบ้างนะเซตเซมบราเออ A แล้วก็ F A A F C E A F C E นี่ท่านผู้ชมมันเปิดประตูอันใหม่เฮ้ย skully แกเห็นไหมจะคิดถูก
โอ้ท่านมันเป็น Easter egg ของจริงแล้วคราวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในนั้นจะมีอะไร
เอาแหละมาแล้วนะครับหุ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยหุ้ย เฮ้ยผมโดนจับตัวมากูอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยโครงกระดูกนี่มันชิ้นส่วนของไอ้ skully ปะเนี่ยนะครับเราใช้พลังได้ไหมอุ้ยไม่ได้ด้วยเอ้าทำไงล่ะเนี่ยกูไม่มีอาวุธเลยอะเหมือนมีคนทะเลาะกันอยู่ด้านนอกว่ะท่านผู้ชมได้ยินปะอ่ะผมจะลองประกอบดูนะฮะดูซิว่ามันจะทำได้หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาเฮ้ยกูจะไม่ทำอะไรเลยเอามาให้กูฟังชาวบ้านทะเลาะกันดีนะแค่นี้ถามจริงตะกี้เหมือนฉันเห็นร่างกายของแกด้วย skully
อืมแล้วยังไงครับ
ก็มันอาจจะเป็นที่มาของตัวแกไงว่าแกตายยังไงไงใช่ไหมล่ะเอาล่ะ skully ฉันไม่รู้แล้วจะเล่นอะไรเอ่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะลองคาถานี้ดูนะพินดิสนายอยากรวยไหม skully นายเห็นเหรียญนี่ไหมนี่เดี๋ยวฉันจะเสกมันมาประมาณสักร้อยชิ้นแล้วกันลองดูไหม
อืมก็ดีเหมือนกันนะครับผมอยากรวยผมอยากเป็นสายเปย์
โอเคจัดให้เอาล่ะ
Spawn coin spawn hundred coin spawn hundred coin spawn hundred coin
แป๊บหนึ่งรอก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
Create hundred coin spawn ten coin
นี่ ฉันเสกมาแล้วเหรียญสิบชิ้นแต่ทำไมฉันเสกเหรียญมากกว่าหนึ่งร้อยไม่ได้วะ
Spawn hundred coin spawn hundred coin
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โหท่านสุดยอดไปเลยโอ้โหคาถานี้สุดยอดพวกเราจะรวยไปด้วยกัน
เฮ้ยดูดิโอ้เหรียญตกเพียบเลยเรากำลังจะรวยแล้วโอ้เรากำลังจะรวยแล้วเรากำลังจะรวยแล้ว
โอ้อย่าขยับผมครับอย่าขยับผม
เรากำลังจะรวยเรากำลังจะรวยโอ้ ตกเต็มพื้นเลยดูดิดูดิเดี๋ยวฉันจะลองเลขเหรียญทั้งหมดมาดูซิจะเป็นยังไง Give me all coin เฮ้ยมาแล้วเว้ยโห ผมเรียกเหรียญทั้งหมดมาหาผมนะครับดูดิ <laughs> โอ้ท่านโอ้ผมรวยแล้วโอ้ผมโคตรเปย์เลยอ่ะโอ้โอ้โอ้เงินเต็มหน้าผมเลยโอ้
สุดยอดเลยครับท่านสุดยอด
สุดยอดกับผีอ่ะแล้วต่อมาฉันยังไม่เคยทำอะไรอีกอันเนี้ยฉันสงสัยมากเลยมันคือลูกตุ้มอะไร
โอ้มันคือลูกตุ้มหลุมดำครับลองโยนดูสิ
แค่นี้
โอ้ท่านผมคิดออกแล้วเราลองมาเล่นสามร้อยปะทะแกนเดียโต้ไหมท่านเป็นแกนเดียโต้ผมเป็นสามร้อย
ฮะโอเคได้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 แล้วเราจะเล่นยังไงอ่ะ
อืมผมคิดว่าท่านน่าจะลองให้ผมถือดาบดูไหมผมอาจจะเท่ก็ได้
อ่าโอเคนี่ไงดาบของแกมาแล้ว
โอ้แล้วจากนั้นท่านก็สร้างตัวให้ผม
สร้างตัวนะครับเออจึ๊บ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 ดีดีดีตัวแกโคตรเท่เลยว่ะ
โอ้ท่านผมโคตรเจ๋งเลยดูผมสิสปาร์ตา
สปาร์ตาเตี่ยมึงดิจิ้มหน้าแม่งนี่
โอ้แม่งเอ้ย
อ่ะแล้วต่อมา skully แกมีอะไรแนะนำแม่ในการทำอะไรแก้เบื่อ
โอ้มีสิครับท่านผมได้ดูในคลิปหลายคอมเมนต์แล้วมีคนดูบอกว่าลองพูดดูซิว่าเป็น I am God จะเป็นได้หรือเปล่า
เอาละนะลองดูดิ
I am God อืมไม่น่าจะได้ผลนะท่านไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มึงก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
อืมแล้วต่อมาคนดูอยากให้ท่านพูดว่า give me coin มันจะเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมอยากรู้
Give me coin อ่ะ กูได้เหรียญมาแทนฮ่าแล้วต่อมาทำอะไรอีกดีนะอันนี้หนังสืออะไรเนี่ย
โอ้ท่านท่านผมคิดออกแล้วว่าทำอะไรดีท่านจำไอ้เครื่องฟังที่สามารถฟังได้ทุกอย่างไหม
ไอ้นี่เหรอ
โอ้ใช่แล้วครับหยิบมันมาเลย
แล้วท่านก็ฟัง
ฟังแบบนี้โอ้ว้าวโอ้เจ๋งเลย
ฮะแกได้ยินอะไรอ่ะ
โอ้ผมได้ยินหลายสิ่งหลายอย่างในหนังสือนี้ที่มันบอก
โอ้ไหนลองใส่ดูดิ
But not to act on every feeling is to be.
โอ้ skully นี่มันสุดยอดไปเลยอ่ะ skully
โอ้เจ๋งใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เจ๋งกูแปลไม่ออกไอชิบหาย
โอ้ชิบหายอย่างนี้ไม่เหมาะกับท่านหรอกไอคอนเทนต์แปลภาษาอังกฤษเนี่ย
พูดมากว่ะ
โอ้ไม่ไม่ไม่
นี่นะเด้งเลยเด้งอ่ะแล้วต่อมาเนี่ยฉันงงมากเลยด้านบนเนี่ยมันมีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฉันอยากรู้ว่ามันมีอะไรเดี๋ยวต้องลองทดสอบดูเอาเป็นทำให้ฉันตัวใหญ่สิเอาละมาวันนี้เราจะมาพังให้เละเลยนะครับนะเอาละเออ เออ นี่พังทิ้งให้หมด ฟังให้หมดพังให้หมดพังแม่งให้หมดพัง พัง
Two thousand years later.
ไม่มีอะไรปรากฏเลยนะครับถึงแม้ผมจะพังทุกอย่างแล้วก็ตามมีแต่หนังสือนะครับนะเนี่ยที่ผมคิดว่ามันอยากให้เราอ่านแน่ๆเลยหนังสือเต็มไปหมดเลยอ่ะฟังกับมันหน่อยดิอ่ะฟังฟังถึงแม้กูจะไม่รู้เรื่องเอาอาจจะปลดล็อก Easter egg ใหม่ก็ได้เพราะว่ามันมีหนังสือซ่อนหลายอันมากเลยนะครับนะผมคิดว่าต้องเป็น Easter egg แน่เลยในหนังสือเนี่ยเราต้องหาหนังสือที่เป็นหนังสือลับนะฮะเฮ้ลองรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันอ้อยอ้อยโอ้โหแม่งหัวกูไอ้สัสเอ้ย ชนในชีวิตจริงอีกกูไม่อยากฟังแล้วอ่ะมึงฟังแล้วกันเอาฟัง
โอ้ผมไม่ฟังแล้วครับ
นี่แน่ท่านผู้ชมดูดิท่านผู้ชม แล้วไอ้จินนี่นี่ต่อมาเลยผมคิดว่านะจินนี่เนี่ยน่าจะฟังหรือเปล่าถ้าฟังแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เป็นไง ฟังดิ ไม่มีอะไรเหมือนกันว่ะฟังบ่อน้ำเผื่อบ่อน้ำจากพูดว่าอะไรต้องเอาหน้าจุ่มหรือเปล่า
Sitta här i väntan, vi spelar lite.
ไม่ใช่แล้วแม่งมีใจเกเรอยู่ในนี้ ท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ Easter egg ของผมเนี่ยเหลืออีกเยอะเลยอ่ะมันยังเหลืออีกประมาณ เจ็ดแปด อย่างได้เลยนะครับดีดีดีมีแหวน The Lord of the Ring ด้วยอ่ะคือผมไม่รู้มันจะต้องปลดล็อกยังไงอ่ะแล้วก็มีของเล่นใหม่ด้วยอ่ะซึ่งเราจะต้องหาวิธีปลดล็อกอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย เอ้าฝนตกเฮ้ยฝนตกแป๊บนึงกูเก็บผ้าก่อน skully ฝากแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงฝนตกฝนตกฝนตก ฝนตกกูเก็บผ้าแป๊บแป๊บนึง ฝนตก ฝนตก โอ้เออ อ่ะโอเคมาแล้ว มาแล้ว skully มาแล้ว
โอ้ท่านครับแต่กี้ฝนตกในชีวิตจริงของท่านเหรอครับ
อืมแม่นแล้วเอาล่ะ skully ในวันนี้เนี่ยฉันไม่มีอะไรเล่นแล้วฉันพูดจริงๆแล้วฉันคิดอะไรไม่ออกแล้วนี่อาจจะเป็นการจากลาครั้งสุดท้ายของเราจะขอโทษนะ
อืมท่านครับผมอยากบอกนะครับความรู้สึกตลอดเจ็ด อี พี ผมจะต้องกล้าพูดมันให้ได้ผมเกลียดท่านครับ เออท่านจะเงียบสิครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ท่านยังไม่ทำอะไรผมจริงๆใช่ไหมก่อนจบฉากนี้
เอาละโชคดีบ๊ายบาย
โอ้ท่านตัวผมลอยเคว้งคว้าง
ว้าวเรียบร้อย